ถ้าไม่หมดไม่เลิก
เลิกเถอะ
ทำไม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินอะไรดีบักเชฟ อี พี เท่าไหร่วะไม่รู้ลืมไปแล้วแต่ไม่เยอะหรอก
ไหนบักเชฟ
แต่วันนี้บักเชฟไม่อยู่แล้ววันนี้บักเชฟไปเที่ยวชลบุรีก็เลยต้องมาทำแดกกันเองไอ้นี่ก็ทำกะเพราให้เป็น
Okay.
ไม่ขนาดนั้น <coughs>
ผมก็พอทำได้ถูๆไถๆแต่ก็ยังมาลองสูตรใหม่ซึ่งสูตรที่เราทำวันนี้คืออะไร
เป็นสูตรที่ง่ายมากไม่มีอะไรเลยเครื่องปรุงมีแค่กระเทียมพริกใบกะเพราแล้วก็น้ำปลาแค่นั้น
น้ำปลาที่ใช้ก็น้ำปลาเป่าฮื้อนะครับอ่าจริงๆมันเป็นสูตรที่มันเนี่ยตัวดีเลยไปเจอมาจากในเฟซว่า
เดี๋ยวอินเสิร์ตขึ้น
เออใช่ทิ้งมันไปเจอมาจากในเฟซนะครับว่ามันมีวิธีการทำกะเพราแบบหนึ่งโดยใช้แค่น้ำปลาแค่อย่างเดียวแล้วเขาบอกว่ามันเป็นรสชาติที่เทพมากใช่ไหม
เออเลยอยากมาลองว่ามันจะเป็นไงแค่มีน้ำปลาอย่างเดียว
วัตถุดิบที่เราใช้ก็คือเนื้อเนาะ
Okay.
แต่ในต้นฉบับที่ไปดูมาเป็นหมูแต่เราจะใช้อะไรก็ได้
อ่า มาเริ่มเลยดีกว่าอย่างแรกก่อน
Okay.
จุดไฟ
ไม่ดิกูก็ต้องตามเครื่องก่อนดิโอ้โหเอ้ยเอาพริกกี่เม็ด
เก็บท้องกินมะม่วงเนี่ยสักสามไหม
เก็บ กินมะม่วง
<laughs> สักสามไหม
โอเคได้เออมึงรู้เปล่าสูตรที่ทำให้กะเพราหอมอีกอย่างหนึ่งคือนี่นะฮะ
ดอกเหรอ
ดอกมันใส่ดอกในการตำพริกกับกระเทียมด้วยมันจะทำให้หอมใช่ใช่ใช่อันนี้จริงตามเขามา
Okay.
งั้นกูแกะใบรอ
เออเออแกไปโอเคกูตามเอง
ได้เอาไว้
ตำพอแบบหยาบๆนะครับ
อยาก
ไอ้
ต้องเป็นคนยังไงวะ
นี่แหละพวกเดียวกันมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่เสร็จละ หยาบๆนะครับ
พอแล้วนะ
เฮ้ยเอาอีก อ่ะลองชิมดูก่อนแล้วกัน อืม
มันจะหอมขนาดนั้นหรือเปล่าผง มันต้องโดนความร้อนว่ะ หืม มันโดนความร้อนมันอาจจะแบบ
อ่ะลองดูลองดู
เออโอเคกว่านี้
ลองดูนะครับว่าจะรอดไม่รอดมากูเดตต่อมึงตั้งไฟเลย
ตั้งไฟลงนี่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ ใบกะเพราครับ
รวนหมูก่อน
อ่า
อ่าแล้วค่อย
เนื้อของเราเนื้อเนื้อเลย
เออ แล้วค่อยมาเจียวกระเทียมกับพริก
Okay.
เดี๋ยวพวกกระเทียมกับพริกมันจะไหม้เกินนะครับก็เลยให้รวนพวกเนื้อเนี่ยให้มันสุกก่อน รอดไหมรอดไหม อ่าโอเค
เสาแล้วครับวันนี้
เฮ้ย
โทษโทษโทษ เจียวกระเทียมกลัวมันไหม้ไงเลยเบาไฟเอา
เออเออ ต่อไปก็เจียมกระเทียม
เจียวกระเทียม อืม ดีนะเป็นลูกตลก นี่คือขั้นตอนกระเจียวเทียมนะครับ
กระเทียมเจียว
เอาเลย
มันต้องช็อตแบบไอ้นุ้ยอ่ะไอ้นุ้ยมันช็อตดีไหมจานนุ้ยจานนุ้ย
อันนั้นคอเขามีปัญหาไงเดี๋ยวต้องช็อตให้เข้าที่
ไม่ใช่ ไวยพจน์เพชรพืช นี่ครับ จัดไป วันนี้ไม่ใช่แค่ชิมนะวันนี้คือกะกินจริงๆเพราะว่าเตรียมข้าวมาเรียบร้อย
ข้าวแดงด้วย
ข้าวแดงก็ใช้ ข้าวแดงก็ใช้นี่คุณ ไอ้บ้าเอ้ย โหพุ่งเป็นสายเลยเมื่อกี้
ติดอยู่แขนอีก เนื้อ
เออ
เขาบอกให้ใช้ไฟแรงนะครับตอนผัด
อ่าเราใช้ไฟแรง น้ำปลาครับเราจะใส่ประมาณสักสองช้อนพอ
ใส่มาเลย โอเค แล้วผัดไปสักพักหนึ่งก็เหลือขั้นตอนเดียวคือใส่ใบกะเพราลงไปแต่ขอผัดให้มันแห้งๆซะก่อน
Okay. ต่อไปก็ใบกะเพรานะครับ
ก็
ขอลองชิมลองชิมก่อนนะ
เติมอีกไหม
เติมเริ่มไหม้แล้ว
เนื้อเนื้อเราน่าจะเยอะมั้ง
ใช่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 
เขาบอกว่าตามปริมาณหมูตามปริมาณเนื้อ
เนี่ย
ว้า
นี่ไงคุณครับพร้อมแล้วถ้าไม่หมดไม่เลิก
เลิกเถอะ
ต่อไปลองดูก่อนมาลองดูคนละคำ
ขอดมก่อนแล้วกันนะ แต่ชอบร่วนๆแบบเนี้ย
มันดีที่เนื้อด้วยหรือเปล่ากลิ่นนะนะ
เรียงก็ ถือว่ามันร่วนไปวะ
แต่รสชาติที่ได้ก็คือก็
มันก็คือแบบน้ำปลาเนาะ
ใช่ใช่
ได้ได้ความเป็นเนื้อมาชูหน่อย
สรุปก็คือถ้าได้อะก็กินได้
เออไม่ได้ไปทางแย่เออ
อืมแต่ก็ไม่ว้าว
ทางนั้นดีกว่าอาจจะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องน้ำปลานี้ก็ได้เพราะดูแล้วก็
อืมไม่ต่างอะ
เออไม่น่าต่างอะไร
ก็กินได้ work อยู่แต่แค่ไม่ถูกปากตัวผมเองดีกว่า
แล้วกลัวกินได้
ไม่แต่พอมันกินไปเออ
แต่เรื่อยๆมันเออมันอร่อยนะ
เออพอกินไปกินมากำลังจะพูดเนี่ย
ไอ้ที่มันติดอ่ะ
เออ
มันแบบ เออมันได้วะ
หรือมันเป็นเพราะแค่เราไม่ชินกับรสชาติแบบนี้
กูไม่ใช่ นี่อะไรวะ อย่าง
เรื่อยๆแล้วมันเพลินอ่ะ
อย่างว่ามันชินรสเก่านะมั้งแบบ
เออเออ
รสที่แบบต้องมีกลิ่นซอส
เออใช่
กลิ่นเครื่องอะไรพวกประมาณนั้น แต่พอแบบ กินไปเรื่อยมันแบบเออมันกินได้เว้ยมันก็รสชาติแบบ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแล้วพอกินไปเรื่อยอร่อย
ใช่
อร่อยเฉย
อร่อยเหรอ
หมดจริงครับ
กินตับ เออวันหลังมันต้องลองแบบหลายๆอย่างอ่ะไก่หมู
แมว
เฮ้ยไม่ได้ <laughs> แมวไม่ต้องแมวไม่ต้อง
<laughs> ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวมีค่าตายมึง สรุปนะครับวันนี้สำหรับกะเพราเนื้อที่ใส่แค่น้ำปลาหอยเป๋าฮื้อผมรู้สึกว่าคำแรกๆอ่ะไม่ว้าวก็เออกินได้แต่พอเรากินไปเรื่อยๆแล้วเอออยากกินอีกอยากกินอีกอยากกินอีกเออ
เอาจริงมันอร่อยกว่าบางร้านที่แบบผัดแบบปกติ
ใช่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 มันก็เลยใช้คำนี้อะอะไรนะอร่อยเฉยเออใช่เพราะว่าครั้งแรกไม่มันก็กินได้แต่ว่าไม่ได้ถือกับว้าวแต่พอกินไปมาเอออร่อยเฉยไปลองทำกันดูนะครับน้ำปลาก็หาซื้อง่ายๆผมไปซื้อมาจากท็อปสามสิบกว่าบาท
อร่อยเฉย อร่อย
เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรใครก็หาได้อยู่แล้วครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเม้นบอกด้วยแล้วกันว่าชอบแบบนี้หรือเปล่าถ้าไม่ชอบจะได้ไม่ต้องทำ
แต่ลองไปทำดูง่าย
เออใช่เจอกัน อี พี หน้า see you bye.